สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
เออแต่จะคิวลง
ไม่ค่ะวันนี้คือเพิ่งคลิปที่สองอันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้เวทีถ่ายได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
โอ้พ่อดีจ้าเอาพ่อเห็นพ่อเป็นไงพ่อสบายดีป่ะครับ
พ่อไม่ค่อยสบายลูก
ทำไมอ่ะพ่อพ่อเป็น
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
หนูก็บ่มีพ่อ
เตะอีหลากับว่ามีเตะ
หนูก็บ่มีขอตังค์พ่อแน่สัน
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ตอนนี้เหลืออยู่ในแอปร้อยเดียว
หนูหนูเหลือเก้าสิบเก้าสตางค์
โอ้
ตอนนี้ เบิร์ดแล้วค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
นี่อย่างคลิปที่เท่าไหร่แล้ว
สองจ้า เออได้นี่
ฟ้าไทยเอาหนังก็สาม
นี่วันนี้นะคะ หนูก็จะนี่ได้นี่มา น้ำมาแจกพี่ๆแดนเซอร์นะคะ อันนี้เป็นพ่อพ่อซู พ่อซูอ่าพ่อซูสนับสนุนมานะคะ ทั้งหมดห้าร้อยบาท อันนี้ก็เป็นขวดละสิบสองบาทนะคะ ทั้งหมดเลย มันออกไปซื้อข้างนอกมา มันค่อยอีเย็นไงหนูไม่ได้ซื้อร้านซอกลุ่มวันนี้หนูก็สิเอามาแจกพี่ๆเขานะครับ เดี๋ยวแจกก่อน แจกยังไงวะ ยายเพื่อง จะมาเลือกเอานี่ เอาก่อนนะ
ขอบคุณพ่อสุ
แจกน้ำค่ะแจกน้ำพี่พี่แดนเซอร์นะครับ
เอาเอาประกาศแม่ประกาศแม่
ประกาศยังไงเอ่ย เดี๋ยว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 เขาให้คนละขวดยาย โอ้ยตายแล้ว
กับว่าระบูนะ
เออ
แม่ระบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างว่างกัน
หยุด ตัวเองเป็นตำแหน่งอะไร
ตัวเองน้ำตำแหน่งอะไรตัวเองอะ ถ้าแดนเซอร์ก็ได้กิน ถ้าไม่ใช่แดนเซอร์ก็ไม่ให้กิน อ่ะครับ
น้ำจากผู้ใดน้ำจากผู้ใด
น้ำจากพ่อสุรพินครับ
พ่อโสรพินอันบ้านน้องแก้มบ่
แมนครับ แมนครับ บ้านหนูก็ได้ครับ หนูไม่รู้ว่าพ่อพ่ออยู่หลายบ้าน <laughs> พ่อเป็นคนหลายบ้าน
พ่อก็เอาดิ
เอาพ่อมาเอาตีพี่พี่คะหนูแจกน้ำนะคะ มาหยิบได้เลยเด้อครับ
มาเอาเลยมาเอาเลย
แกงไหนล่ะ
เดี๋ยวเขาแกะเอง
<laughs> เอาเลยครับแกะเลย
ให้คิบนี่
ถ่ายอยู่ค่ะพ่อสู่พ่อสู่
ขอบคุณนะคะ พี่แก้มคนสวัย
คร บ ครับผม
ทุกวันเลย
โอ้โหเขินจังเต็งขอบคุณครับเต็ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีอยากให้ยืมเครื่องสำอางนะ
<laughs> ครับ ครับโอ้โห โอเค พอไหมล่ะ คงจะพออยู่แล้วมั้ง ครับผม ค่ะ ครับ ครับผม
จากพ่ออะไรนะลูก
พ่อสู่ค่ะ พ่อสุรพินจากบ้านหนู บ้านพ่ออยู่ทุกบ้าน บ้านน้องหมิวบ้านทุกบ้านนะคะ ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
เอาไปฝากพ่อสารได้ไหม
พ่อสารคือใครเอาเอาเลยเอาเลย ครับเตง ค่ะ ครับ ค่ะป้าวันนี้คือเขาสื่อเขาคือสวยทั้งหมดนะเขาเป็นสาวหวานนั่นเองวันนี้ เรียกเลยครับเตง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ครับ พี่แก้มบ่ มาเอิ่นพี่พะนะ ครับเตง ครับ ใครเรียกอ่ะ น้ำเหลือง น้ำเหลือง <laughs> ไอ้อย่างคือน้ำเหลืองว่ะ อันนี้มันน้ำส้ม
น้ำเรือ
<laughs> อันเอาไว้ เอาไว้นี่ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อน อันนี้เอาไว้เผื่อคนที่ท่านไหนได้นะคะ แดนนี่เยอะมากเลยนะคะ เยอะเยอะ เฮ้ยอันนี้หนูจะกินเองหนูขอขวดหนึ่งหนูซื้อมาเพื่อของดีว่ามีผู้ใดหยิบเลยหนูจะกินเองนะคะเนี่ย ยายเพิ่งเอายัง มาเอาแม่ คะ ไม่น่าพอนะ เต็ง กี่คนอ่ะสี่คนเหรอโอ้โหไม่พอ ไม่เป็นไรหรอก เอาซ้ำไหนด้วยครับ แดงน้ำครับแล้วนี้หนูฝากให้เพื่อนพี่กันนะ ครับ เอาเบิร์ดแล้วฮะเอาขยะไปชิม
มือนี้มันนั่นเอียงก็เพิ่นมาเพิ่มตัว
เฮ้ย ไม่เป็นไรค่อยตัดต่อโอ๊ยตายแล้ว
ลืมลืมขอโทษ
ขออภัยขอโทษขออภัยนะคะ
เพิ่นมาเพิ่มมือนี้ดันมันก็เลยหลายก็เลยซื้อมาบ่พอ
อ๋อมันนี่มาเพิ่มเหรอคะอ่า
แม่นเพิ่นบอกก็ไปหับมามื้อเช้า
เขามาอ๋อที่เขามาจากคนแบบเนี้ยค่ะ
มาจากอันนี่ล่ะเพิ่นมาเพิ่มจากอีหยังก่อ
อ๋อบิ๊กบูม
เออ
มาเพิ่มหลายป่ะคะ
บ่รู้อ่ะเห็นเห็นเพิ่นเว้าแต่บ่รู้
น้ำไม่เหลือให้เลยหนูร้องแล้วหนูเอาน้ำมาแจกพี่ไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ครับติง หนูถ่ายติดเวทีไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตก้มก่อน หนูขับรถออกไปซื้ออันนี้มา
เฮ็ดมือ
ก็เลยไม่ได้ขี่รถเข้าไปจอดนะคะ
มาหากินอยู่น้ำโดง อ้าวเออ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไอ้น้องหมิวอยู่ในห้อง น้องหมิวซ้อมรันดนตรีสดอยู่นะคะ ตอนรันช่วงคอนเสิร์ต อุ๊ย ใครมาตีตูดเรา มีคนตีตูดเราค่ะ ช่วยหนูด้วย เอาคือเปลี่ยนชุดเร็วแท้เนี่ย คือเปลี่ยนชุดเร็วแท้ พี่ยงยิงตีตูดหนูค่ะช่วยด้วย
มันถ่ายได้บ่นี่แม่
เออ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 ยังกัด
ไปแล้ว มายาง
นี่เขากำลังรวมกันนะคะแดน
กินต่อ
แกให้นะ
เอาเร็ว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 ไม่อ้อยอีกนะคะเร็วเร็ว
ขอบคุณน้องแก้มนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิงเบิงเบิง
แกให้แน่ว่าสั่นแล้วผู้นี้ก็มีมือหนึ่งผู้นั้นก็มีมือหนึ่ง
ซอยกันซอยกัน
ก็ไว้เซตที่สี่เพราะว่าเซตที่สามก็เซต
เราต้องช่วยกัน เย้
<laughs> เย้ได้แล้วเว้ย
ถ้าเซตจะมีสี่เซตนะนี่เซตที่สองอยู่
เอา
สามัคคีคือ
ห้าเซตหรอ ห้าเซตไว้ใช้งานนอกงานอะไร
ดีนะยังเหลือให้ตัวเองได้กิน
เอองานใน อ่ะต่อท่าต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
เอาไหมเอามาเฮ็ดมาเฮ็ดมากันนะ เฮ็ดมาที่ตั้งหน้าโปรคลิป
ถึงชกปะชก ชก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 
อย่าอะไรมึงแขวว่องออก
ตายยืน
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ห้า
มันสดชื่นค่ะสดชื่นมันมันมัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดันขึ้นมา
fresh
เอา
มัน fresh
เอามามา
เป็นเฟรชมันจะออกซองแถว
ห้าท่าชก
เอาเอาเอา
ห้า
สำนวน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอานางเอกนางเอกว่าได้ขึ้นน้ำมูบอก
นี่ค่ะนางเอกก็เลยไม่ได้ขึ้นนะ
แปดหยุด เวลาชกขาหน้ามันจะอยู่อย่างนี้ฝั่งนี้เวลาฝั่งนี้มันจะอยู่อย่างนี้ขาหน้าตลอด
เราเราถ่ายท่าให้ดูไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่
ให้
คะแนนหนึ่ง
ให้พื้น
หนึ่งลงสองสามลงสี่เดินห้า
อืม
ให้ทาเต้น
หกเจ็ดถึงแปดชกหนึ่งสองสามสี่เดินห้าหก
ให้ทา
เอาวันนี้วงหนึ่งใส่ชุดแล้ว
เจ็ดแปดอ่ะ
ออตี้
อ่ะตั้งแต่ตั้งแต่แรก
มื่อนี้วันที่สิบอย่างเขาใส่วันที่สิบหกก็แม่นบอก
ห้า ห้าหก
ไม่รู้เขาเอามา
อ๋อน่าจะ
เจ็ด
ลองใส่
ใส่แค่แค่บางโชว์ที่มันเสร็จ
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่
มันมีชุดทีตัวพี มันมัน
ชุด
หมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชุดโชว์วงหนึ่งงามงามแต่ให้เบิ่งบ่ได้นะคะ
ใช่
เจ็ดแปดหนึ่งลงสองสามลงสี่ห้าขึ้นหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกหนึ่งลงสองสามลงสี่เดินห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าอยากเห็นนะคะอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะคะ วันที่ยี่สิบกันยายนนี้เปิดวงของวงหนึ่งนะคะพ่อแม่ค่ะอย่าลืมซื้อบัตรเด้อจ้า บอกเลยว่าชุดแม่อลังการเอ้ยชุดอลังการงานสร้างแน่นอน ทุกอย่าง งามอีหลี เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปคลิปค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณที่รับชมจ้า